สบายดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนมื้อนี้เรามาแถววงเวียนดอนหนูนเนาะแถว พี่แหละดงมะค่ายแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้เราจะพาไปเบิ่ง แม่นหยังก็ห้องการหยังก็
การซับ
มื้อนี้เราจะพาไปเบิ่งห้องการทรัพย์เนาะสำหรับคนที่ว่า เฮ็ดเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าแม่นหยังต่างๆเนาะหรือว่าคนที่กำลังอยากเฮ็ด หรือว่าคนอยากซื้อดินซื้อบ้านอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะปิดกล้องกับพี่ก็ได้ สำหรับคนที่ว่าอยากซื้อบ้านอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็ขึ้นอยู่นี่เบิดแหละห้องการทรัพย์นี่เบิดแหละก็คืออยู่ดงมะค่ายเนาะ ดงมะค่ายตอนนี้แม่นกำลังพัฒนาขึ้นไปช่วงที่ว่าเราไปเห็นตอนนั้นเนาะช่วงที่ว่าเราไปบินโดรนเห็นตอนนั้น ช่วงที่ออกไปถ่ายงานอันนั้นก็คือเห็นดงมะค่ายและกำลังสร้างสาพัฒนากำลังจะเป็น เมืองต่อไปแล้วเนาะเพราะทางไปก็ประมาณนี้แหละ ทางนี้เนาะมันจะไปฮอด มันจะมีทางแวะดงมะค่ายอยู่ดอกแล้วก็จะมีไปพุ่นแหละไกลตลาดดงมะค่ายไปเนาะจะฮอดทางงอนพุ่นแหละก็คือทางงอนนี่ก็หลายคนก็น่าจะรู้จักอยู่เพราะว่าเป็น มันมีบ่อนไปลิ้นอยู่หั่นดอกแล้วก็มี ออกไปก็จะเป็นแม่นหยัง น้ำบักใหญ่ๆเลยแหละอยู่หั่น เนาะหลักๆมื้อนี้เราก็จะพาทุกคนนี้ไป <coughs> เบิ่งห้องการทรัพย์เนาะหรือ
แผนกทรัพยากรธรรมชาติ
บ่อน แผนกทรัพย์บ่อนที่แบบว่า เกี่ยวกับป่าไม้ก็อยู่นี่แม่นบ่
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวเนาะ ตัวนี้แม่นออก
โอนที่ดินอย่างเดียวตัวนี้
โอ้ตัวนี้แม่นออกไปเนาะก็เป็นเกี่ยวกับที่ดินอย่างเดียวสำหรับผู้ที่ว่าใบตาดินเสียใบตาดิน เหียเนาะอยากได้ครอบทองครอบคำก็ออกมาเฮ็ดอยู่นี่แหละ เลี้ยวทางใดแล้ววันนี้อันนี้วะ
ยังสปาวไปอีกยังไกลไปเรื่อยๆยังไกลอยู่
ก็ออกไปทางนี้แหละ ทางสมัยก่อนตอนที่ว่าเราไปถ่ายงานแต่ก่อนเนาะไปกระทางก็ยังเป็นดินแดงอยู่แต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าจะเป็นดินแดงหรือบ่หรือว่าเป็นจั่งใด ก็ติดตามชมเบิ่งนำกันเนาะว่าทางนี้จะพัฒนาไปฮอดไสแล้วก็เราบ่ได้มานี่ก็เกือบถือว่าเป็นปีแหละ ปีนึงพอดีเนาะ เรามาถ่ายงานช่วงนั้นก็คือ เดือน11 12ปีก่อนน่ะ เนาะก็ถือว่าไกลพอสมควรได้ออกมา <coughs> ออกไปก็จนบ่จักจื้อทางปานใดละแต่มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง ที่ว่าอยู่ใน ฝั่งนครหลวงของเราหรือว่าต่างประเทศเนาะที่ว่าอยากรู้ว่าแผนกทรัพย์นี่อยู่ไสอันห้องการเกี่ยวกับที่ดินที่อยู่เนาะอยู่ไสบางคนที่ว่าอยากซื้อดินซื้อดอนในประเทศลาวเนาะอยากให้พี่ให้น้องฝากเงินให้พี่ให้น้องทางฝั่งลาวซื้อดินซื้อดอนเนาะก็ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้องการทรัพย์แผนกทรัพย์ว่าห้องการนั้นจะใหญ่ส่ำใดหรือว่าเป็นแนวใดเนาะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศทางรถไปก่อนเนาะเพราะว่ามันยังบ่ทันฮอดเทื่อ ก็มีเนาะเพิ่นก็ได้ย้ายห้องลาห้องการหลายๆอันออกมาอยู่พี้เบิดแล้ว น่าจะห้องการหลายๆห้องการเนาะน่าจะออกมาอยู่แถวนี้แหละบัดนี้เพราะแต่ละกระทรวงแต่ละห้องการเนาะจะออกมาอยู่พี้แหละ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นเขตเริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้ว จะพัฒนาเป็นเมืองใหญ่และสำหรับผู้ใดเนาะที่ว่ามีทุนแน่มีเงินแน่เนาะก็หาซื้อดินไว้แถวนี้เลย ถ้าซื้อไว้แล้วข้อยคิดว่าบ่ผิดหวังแน่นอนเนาะ เพราะว่า แผนก แต่ละห้องการแต่ละหน่วยงานบางเทื่อเขาก็จะย้ายออกมาอยู่พี้แหละ บ่อนที่ว่ามัน เริ่มพัฒนาไปเนาะและราคาดินก็มันก็น่าจะขึ้นไปหน้าเรื่อยๆเนาะแถวนี้เนาะ ราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับข้อยคิดว่านะ เนาะตามถนนหนทางก็จะเห็นต้นไม้แล้วก็ ประเภท พืชต่างๆเนาะอย่างเช่นต้นมะพร้าวต้นมะม่วงเนาะ ก็จะมีเขาเจ้าขายอยู่ตามทางนี่แหละ เพราะว่าแถวนี้หั่นถ้าไผที่ว่ามาก็น่าจะเห็นนำกันเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็น บ่เว้นต้นมะพร้าวเนาะบ่เว้นต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นไม้ที่ว่ากินหมากเนาะต้นมะม่วงหรือว่าขุยก็มีเนาะก็คือ ปุ๋ยจากเฮ็ดจากอะไร ขี้งัวขี้ควายเนาะหรือว่าเมีย
เด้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 
อันนี้บ่
เออนี่เป็นทางเลี้ยวเข้า
เอารถบ่รถออกมาว่ะ
เออแม่นแม่น ฮอดแล้วตอนนี้ฮอดทางเข้า
เนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็คือเราได้มาฮอดทางเข้าแล้วเนาะทางเข้าเราก็คืออยู่ทางหน้านี่แหละบ่อนรถ คันสีขาวๆที่ออกมานี่แหละเนาะ
นี่ป้ายอันนี้เป็นป้ายเนาะอันนี้เป็นป้าย
ถ่ายเบิ่งปลายมันหน่อยนึง
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อ่า
เลี้ยวเข้าไปจะก็บอกทาง
นี่เดี๋ยวถ้ารถไอ้คันนี้เลี้ยวไปก่อนเนาะนี่เราก็จะเลี้ยวเข้ามาโอ้ทางนี่เนาะ ก็งามเลยวันนี้ ไปหน้าเลยวะ
แม่นเดี๋ยวให้คันนี้เราเสียจังได
ถอย ที่เลี้ยวออกไป
สงสัยอ้ายเพิ่นมาผิดทาง
เนาะเราให้เบิ่งเลยว่ารถคันนี้บ่แม่นรถประเทศลาว นี่จะเบิ่งจากป้ายรถเนาะบ่ได้แม่นรถป้ายประเทศลาวบ่ได้แม่นป้ายรถประเทศลาวนี่
สงสัยมาผิดทาง
อันนี้มัน
เดี๋ยวให้ก็จะเรียก
น่าจะแม่นรถจีนเนาะแม่นบ่
น่าจะแม่น ไป
เอ้า ก็คือไปข้างนั้น
โอ้นำเรา
ขับรถคนละข้างว่ะ จะมาก็มาข้างนี้ติ
แม่น
อันนั้นเนาะบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวปินกล้องมาใส่ก่อนนะ ปิดกล้องมาใส่หน้าข่อย เออ แล้วบ่ฮู้ว่าลาวไปหยังเนาะเพราะว่าข้างนั้นนี่มันเป็นสำหรับประเทศลาวเราเนาะข้างเบื้องซ้ายนี่มันเป็นเบื้องกลับแม่นบ่
แม่น
เอารถไอ้นี่ขึ้นมาทางนี้
เออมาสวนทางกันได้ มันออกมาจากห้องการ
อ๋อ อ๋อความหมายคือเนาะไปทางใดก็ได้แม่นบ่
แม่น
อืม
เอาฮอดแล้ว
ตัวนี้บ่
ทางงับเข้าไป ตัวใดก็ได้ ในทางเข้า
โอ้ แม่นหมดแล้วบ่นี่
แม่แล้ว
อ๋อเนาะอันนี้เนาะก็คือเป็นเส้นทางห้องการอ๋ออ้ายนั่นเพิ่นออกไปทางนั้น
ได้แหละทางเข้าดิ
เข้าตัวนี้บ่ นี่ตัวนี้จะเป็นทางเข้าเนาะห้องการเพิ่นก็โอ้บักใหญ่ๆเลย
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนครหลวง
นี่ จอดอยู่ไส
ใส่ก็ได้ที่ว่ามันเหมาะสม ขี่เข้าไปทางนี้ก็ได้
เข้าไปพุ่นวะ
เออ ซ้ายมือ
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาฮอดห้องการทรัพย์เลยเนาะห้องการที่ดินที่เกี่ยวกับการที่เกี่ยวกับดินโดยเฉพาะเนาะก็คืออยู่นี่เขตดงมะข่ายเนาะ ห้องการนี้บักใหญ่ๆเลยแหละ นี่แหละห้องการบักใหญ่ๆเลยออกไปทางนี้เลยเหรอ ตอนนี้ก็แล้วเลยเนาะแล้วก็เราก็ได้ออกมาละ เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเราเข้าไปก็บ่ได้ยากหยังเลยมันจะมีอันน่ะห้องนึงเนาะที่ว่าเขาเอิ้นว่าห้องแนะนำเนาะ มันเป็นห้องแนะนำที่ว่าไผก็เข้ามาสำหรับคนที่ว่าบ่รู้จักเลยเนาะบ่รู้จักขั้นตอนใดๆก็สามารถเข้าไปถามเขาได้เนาะเพราะว่า เราอยากเฮ็ดหยังอยากโอนถ่ายที่ดินบ่อยากแล่นใบตาดินใหม่บ่ออกใบตาดินใหม่บ่เนาะก็เข้าไปถามห้องนั้นเลยเนาะเขาจะมีบอกแล้วก็จะบอกให้แต่ละขั้นตอนเนาะไปซื้อฟอร์มอยู่ไสเขียนฟอร์มอยู่ไสแล้วไปส่งบ่อนใด ก็จะมี แนะนำให้ประมาณนั้นเลยเนาะ กะมื้อนี้ก็เฮากับ ให้เบิ่งเฉพาะเท่านี้เนาะ และสำหรับท่านใดที่ว่าเบิ่งอยู่เนาะหากท่านคิดว่าคลิปเฮานี้มีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเฮาเนาะเพราะว่าการกดติดตามเป็นกำลังใจเดียวที่เฮ็ดให้เฮา มีรายได้แล้วก็สามารถเฮ็ดคลิปได้ต่อไปเนาะ และมื้อนี้ก็จะขอลากันไปก่อนเนาะมื้อหน้าเราจะเอาคอนเทนต์ดีๆหรือว่าเอาสาระความรู้ต่างๆเนาะวิถีชีวิต มา แนะนำนำกันเนาะและสำหรับมื้อนี้ก็สบายดี ขอบใจกดถึงๆมันจะสนิท